รัฐบาลไม่สนับสนุนใช่ไหม
เออใช่ซื้อใบเดียวยังไม่โดนเลย
One Day Trip ที่พนัสนิคมกินแกงไตปลาของแท้กับพาแม่เที่ยววัดนาประตูหนึ่งชั่วโมงครึ่งจากกรุงเทพถึงบ้านที่พนัสพุ่งตัวเข้าครัวเห็นคุณนายทองสุกกำลังนัวตักแกงไตปลาอยู่
เพียง แกง
สูตรคุณนายปลาโอย่างหน่อไม้มะเขือฟักทองต้องจัดเต็มเครื่องแกงตำเองเข้มข้นปรุงออกมาคลุกคลิกไม่ใสทานกับขนมจีนคือพอดีเค็มเผ็ดนำนัวตาไม่หวานแบบรสใต้ของแท้
อิ่มแล้ว
พาคุณนายไปไหว้พระกันต่อที่เจดีย์พุทธรัตนเจดีย์ศรีพนัสนิคมในวัดนามะตูมภายในประดิษฐานพระสารีริกธาตุให้เราได้สักการะกันปั้นยักษ์และรูปปั้นลิงจากเรื่องรามเกียรติ์อยู่รอบๆเจดีย์เพียบเจ๋งสุดๆคือพื้นทางเดินทำด้วยหินอ่อนทำให้ไม่ร้อนเท้าเลยเดินสบายสุดๆ
เราอยู่กัน มีรูป ที่ ลงมาถึงคุณนายแม่ก็เพลิดเพลินกับการถ่ายรูปส่วนคุณนายเมียนั้นก็เพลิดเพลินกับการเสี่ยงโชค
รัฐบาลไม่สนับสนุนใช่ไหม
เออใช่ซื้อใบเดียวยังไม่โดนเลย
ไปต่อไปต่ออีกที่ที่ไม่อยากให้พลาดคือการแวะไหว้สักการะพระประธานในอุโบสถและเพลิดเพลินกับภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามและอลังการสุดๆ
ก่อนกลับ
กรุงเทพขอแวะแนะนำ ไอ จี Spot จุดเช็คอินใหม่ที่คนไปพนัสต้องห้ามพลาดพิกัดสี่แยกศรีวิชัยใกล้ตลาดเก่า
ชม
หอพระทรงไทยทองอลามแสนงดงามสะท้อนแสงสุดสดใสชมภาพวาดจิตรกรรมอยู่ข้างในรู้งี้แล้วกด save ไว้ไปลองกัน